สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัฒนพงษ์อาลี รหัสนักศึกษา 1162104000945 วันนี้จะมาส่งข้อสอบข้อที่ 6 นะครับ โจทย์ข้อที่ 6 บอกว่า แสดงชื่อ นามสกุลของพนักงานแผนกที่สังกัดและเงินเดือน ที่มีเงินเดือนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนของแผนก Marketing นะครับอันดับแรกนะครับก็ select นะครับโจทย์ให้แสดงชื่อนามสกุลนะครับ First name แล้วก็ last name นะครับ ก็ department ID นะครับ แล้วก็ salary ต่อไปนะครับก็จะอ้างอิงมาจากตาราง employee นะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับ where salary น้อยกว่า ก็จะใช้ subquery นะครับ select department ID department ID นะครับอ๋อไม่ใช่ select ต้องเป็น min average salary นะครับ salary ต่อไปนะครับก็จะเป็น from HR employee มีเงื่อนไข where department Department ID นะครับ in ก็วงเล็บนะครับ แล้วก็ select อีกทีหนึ่งนะครับ Department ID from มาจากตาราง Department นะครับ ก็จะมีเงื่อนไข where department name department name like นะครับ เพื่อที่จะต้องการเอาคำว่า marketing นะครับ เปอร์เซ็นต์ manager เออ marketing marketing แล้วต่อไปก็ group by นะครับ สร้างกลุ่มนะครับ department department ID ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโค้ดนะครับ นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับ ก็จะมี 84 คนนะครับ